ความรุนแรงและการอธรรมนอกกฎหมายที่ทวีขึ้น พระสัญญาแห่งความยุติธรรมที่กำลังจะมาถึง คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์มีความสำคัญอย่างยิ่ง เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจวันเวลาที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ เราจำเป็นต้องมีมุมมองตามอย่างพระคัมภีร์อย่างแท้จริง เกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายที่กำลังเกิดขึ้นในโลก เพื่อเราจะเข้าใจชีวิต และเพื่อทำให้เส้นทางในชีวิตนี้ของเราง่ายขึ้น และมีความหวังที่ชัดเจนขึ้น หากปราศจากคำพยากรณ์ของพระเจ้า หากปราศจากการเปิดเผยพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับยุคสุดท้าย เราคงสิ้นหวัง และตกอยู่ในความกลัวที่เกี่ยวข้องกับอนาคต เพราะโศกนาฏกรรมความรุนแรงที่ไร้เหตุผล การคอร์รัปชัน การอธรรมนอกกฎหมาย ความชั่วร้ายที่ดาษดื่นในสังคม และการอาชญากรรมสงครามที่เหนือกฎหมายได้เกิดขึ้นถี่ขึ้น ราวกับเร่งวันแห่งความเจ็บปวดรวดร้าวให้เต็มผืนแผ่นดิน ภัยพิบัติที่ถาโถมรุนแรงยิ่งขึ้นทุกวัน สภาพอากาศที่แปรปรวนจนสุดขั้ว และโรคระบาดที่กลายพันธุ์ อันมาจากอาวุธชีวภาพในห้องแลบ ด้วยน้ำมือของคนนอกกฎหมายที่ชั่วร้าย คนในโลกอาจเดินไปโดยไร้ซึ่งความหวัง หรืออาจจะฝากความหวังไว้กับสิ่งต่างๆ ในโลกที่กำลังมืดบอด แต่เรากำลังเดินไปด้วยความหวังและชัยชนะที่รออยู่ในพระเยซูคริสต์ เหตุเพราะคำพยากรณ์ที่เปิดโลกพระคัมภีร์ให้เรารู้ว่าเป็นความจริงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สว่างยิ่งขึ้นดุจเที่ยงวัน สดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 6 พระองค์จะทรงให้ความชอบธรรมของท่านกระจ่างอย่างความสว่าง และให้ความยุติธรรมของท่านแจ้งอย่างเที่ยงวัน เราที่เดินกับพระเจ้าย่อมเดินในความสว่าง ในความชอบธรรม และยิ่งกระจ่างแจ้งในความยุติธรรมของพระเจ้า ที่จะสว่างยิ่งขึ้นดุจเที่ยงวัน พระองค์จะทรงให้ความยุติธรรมแก่ท่านกระจ่างอย่างความสว่าง และให้สิทธิของท่านแจ้งอย่างเที่ยงวัน สดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 6 ในโลกที่ไร้ซึ่งความชอบธรรมและความยุติธรรม แต่พระสัญญาของพระเจ้าชัดเจนแก่เราว่า พระองค์จะทรงเป็นสิทธิอันชอบธรรม และผดุงความยุติธรรมให้แก่เราทุกคน สดุดีบทที่ 91 ข้อที่ 8 ท่านจะมองดูด้วยตาเท่านั้น และเห็นการตอบแทนแก่คนชั่ว สดุดีบทที่ 7 ข้อที่ 14 ถึง 15 ดูเถิด คนชั่วก่อความชั่วช้าขึ้นแล้ว กำลังท้องความชั่วช้า และคลอดการมุสาออกมา เขาขุดหลุมพรางไว้ และตกลงไปในหลุมที่เขาทำไว้นั้น คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ได้เผยให้เราเห็นว่า พระเจ้าจะทรงลงโทษความชั่วร้ายและตาของเราจะได้เห็นการตอบแทนของพระเจ้า แต่ความน่าหงุดหงิดใจที่สุดในยุคสมัยของเราก็คือ คนชั่วร้ายและเลวทรามต่ำช้า ไม่เพียงแต่หนีรอดจากคดีอาชญากรรมของพวกเขา แต่ยังสร้างความยุติธรรมของตนเองขึ้นมา ด้วยการใช้อิทธิพลนอกกฎหมาย ทั้งการติดสินบน และการนิรโทษกรรมให้ตนเอง แถมยังใช้ชีวิตได้อย่างดูเหมือนว่าเจริญรุ่งเรืองต่อไปอีกด้วย เรารู้ว่าบุคคลผู้ทรงอิทธิพลมากมายในยุคสมัยของเราได้ไปเยือนเกาะเอปสไตน์ ซึ่งเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของเครือข่ายการค้ามนุษย์ทางเพศที่ยิ่งใหญ่มากในสหรัฐอเมริกา เรารู้ว่ามีหลายประเทศที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์การค้ามนุษย์ การฟอกเงิน ยาเสพติด การพนัน และการเป็นแหล่งพักพิงให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงเงินผู้คนจากทุกมุมโลก ความน่าสะพรึงกลัวของเหล่าผู้นำประเทศเหล่านี้ ได้สะท้อนอิทธิพลมืดของจิตใจที่ชั่วร้าย และเป็นที่บ่มเพาะให้วิญญาณชั่วครอบงำในทุกหัวระแหง หัวใจของเราทั้งหลายโศกเศร้ากับการสูญเสียผู้บริสุทธิ์ และความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่เด็กและเยาวชนที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ การฆ่าสังหารหมู่มากมายในสงครามกลางเมือง การจลาจล และความพยายามก่อสงครามระหว่างประเทศ ได้ถูกจุดชนวนขึ้น เพื่อให้ผู้มีอำนาจจะได้คอร์รัปชันทางการค้าอาวุธข้ามชาติ และการโจรกรรมประชาชาติ ความบาปที่ชั่วร้าย และการซ่องสุมของอาชญากรรมในคราบนักบุญ ได้กลายเป็นโอกาสทำเงินมหาศาลให้กับผู้ทรงอิทธิพลทั่วโลก เรากำลังอยู่ในยุคที่การทุจริตเชิงนโยบายได้ทำลายคุณธรรมและความดีงามไปจากสังคม สิ่งนี้เรียกว่าการอธรรมนอกกฎหมายของผู้ที่ต่อสู้พระเจ้า เมื่อคนมีอำนาจในโลกให้ท้ายการอธรรม สิ่งเหล่านี้ก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด พระคัมภีร์เปิดเผยว่าวันหนึ่งกำลังจะมาถึงที่พระพิโรธของพระเจ้าจะเทลงมาอย่างไม่หยุดยั้งและแผ่ขยายไปทั่วโลก แน่นอนว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความชั่วร้ายใหญ่หลวงในยุคสมัยของเราจะต้องเผชิญหน้ากับหายนะแห่งการพิพากษาของพระเจ้าภายหลังชีวิตในโลกนี้ แต่ผู้ที่เข้าใจคำพยากรณ์ของพระเจ้าจะรู้ดีว่าหลายคนจะประสบกับพระพิโรธของพระเจ้าในชีวิตนี้เช่นกัน สดุดี บทที่ 7 ข้อที่ 11 พระเจ้าทรงพิพากษาคนชอบธรรม และพระเจ้าทรงพระพิโรธกับคนชั่วทุกวัน โรม บทที่ 2 ข้อที่ 5 แต่เพราะท่านใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจ ท่านจึงสัมสมพระพิโรธให้แก่ตัวเองในวันแห่งพระพิโรธนั้น ซึ่งพระเจ้าจะทรงสำแดงการพิพากษาลงโทษที่เที่ยงธรรมให้ประจักษ์ คนชั่วจะไปอยู่ในส่วนที่คนชั่วจะได้รับ คนดีจะไปอยู่ในส่วนที่คนดีจะได้รับ และคนชอบธรรมจะไปอยู่ในส่วนที่คนชอบธรรมจะได้รับ คนชอบธรรมอาจจะต้องทนทุกข์อยู่หน่อยหนึ่ง เพราะทนเห็นการชั่วของคนอธรรมไม่ค่อยได้ แต่สิ่งนี้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อให้ผู้ชอบธรรมจะข่มใจและรับการถลุงให้บริสุทธิ์ และเพื่อให้คนอธรรมสั่งสมพระพิโรธไปจนกว่าจะสิ้นยุค 1 เปโตร บทที่ 4 ข้อที่ 17 ถึง 19 ที่การพิพากษาจะต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้า และถ้าการพิพากษานั้นเริ่มต้นที่พวกเราก่อน ปลายทางของคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร และถ้าคนชอบธรรมจะรอดพ้นไปได้อย่างยากเย็นแล้ว คนอธรรมและคนบาปจะไปอยู่ที่ไหน เหตุฉะนั้นให้คนทั้งหลายที่ทนความทุกข์ยากตามพระประสงค์ของพระเจ้า ฝากจิตใจของตนไว้กับพระองค์ด้วยการประพฤติดี เหมือนหนึ่งฝากไว้กับองค์พระผู้สร้างอันสัตย์ซื่อ ฝ่ายคนชอบธรรมกำลังสะสมความดีงามอันเป็นสง่าราศีของพระเจ้า ซึ่งจะเป็นบำเหน็จรางวัลให้แก่เขา ฝ่ายคนอธรรมกำลังสะสมพระพิโรธซึ่งเป็นความมืดบอดจากพระเจ้า ซึ่งจะเป็นค่าตอบแทนแห่งการอธรรมแก่พวกเขา เรากำลังอยู่ในยุคสุดท้ายของสุดท้าย ที่นรกบนดินเริ่มถูกจุดชนวนขึ้นในทุกหัวระแหง ถ้าบนโลกยังมีความทุกข์ยากลำบากสมัยปัจจุบันขนาดนี้ นรกจริงๆจะน่ากลัวขนาดไหน พระเจ้ายังคงให้เวลาคนบาปเพื่อกลับใจ และแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะยังคงปฏิเสธพระผู้ช่วยให้รอด แต่พระคัมภีร์ก็ยังให้สัญญาแก่เราว่าจะมีคนจำนวนมากหันใจมาหาพระเยซูในช่วงเวลาแห่งพระพิโรธที่น่าสะพรึงกลัวของพระเจ้าในโลกนี้ ความหวังแห่งชีวิตอันน่ายินดีของผู้เชื่อคือการปรากฏของพระเยซูคริสต์บนฟ้าอากาศ ลูกา บทที่ 21 ข้อที่ 28 เมื่อเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เริ่มจะบังเกิดขึ้นนั้น จงยืดตัวและผงกศีรษะขึ้น ด้วยการไถ่ท่านใกล้จะถึงแล้ว พระเยซูให้เรามองขึ้นฟ้า รอคอยความหวังอันน่ายินดีของเราทุกคน เพราะเราไม่ใช่ของโลกนี้ แต่เราเป็นของพระเจ้าผู้ทรงพระชน เรากำลังถูกเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อครอบครองร่วมกับพระคริสต์ในอาณาจักรแห่งความรุ่งโรจน์ของพระองค์ ที่ซึ่งความชอบธรรมและความยุติธรรมจะดำรงอยู่อย่างสว่างสุขใสดุจเที่ยงวัน เพราะพระคริสต์จะเป็นความสว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ให้กับเราทั้งหลายในอาณาจักรนั้น ฟิลิปปี บทที่ 3 ข้อที่ 20 ถึง 21 ฝ่ายเราเป็นชาวสวรรค์ เรารอคอยพระผู้ช่วยให้รอด ซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์ คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงกายอันต่ำต้อยของเรา ให้เหมือนพระกายอันทรงสง่าราศีของพระองค์ โดยฤทธานุภาพซึ่งพระองค์ทรงสามารถปราบสิ่งสารพัดลงใต้อำนาจของพระองค์ ในที่สุดสรรพสิ่งในโลก และอำนาจชั่วร้ายทั้งหมดจะถูกปราบลงภายใต้อำนาจของพระคริสต์ เราจะได้เห็นด้วยตาของเราเมื่อพระเจ้าตอบแทนแก่คนชั่ว เพราะว่าเราเป็นชาวสวรรค์ เราถูกมั่นหมายไว้ให้เป็นนิรันดร์โดยพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้ทรงพระชน เราจะรอดพ้นและได้รับสง่าราศีสมกับการเลือกสรรมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์
Podcast End Times อ่านโดยลัคนาบุญบุตร